วันนี้นะครับอิงได้รองเท้าตัวใหม่ล่าสุด และก็เรียกว่าท็อปสุดของสายจากแบรนด์ Brooks มา หน้าตาดู แปลกไหมหน้าตาดูแปลกดูซิ่งโฉมดูแบบดูใหม่ดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองวิ่งด้วยการใช้โปรแกรมลงคอร์ด 1,000 คูณ 8 ให้รู้กันไปเลยว่ารองเท้าจะวิ่งมันแล้วก็จะวิ่งสนุกขนาดไหนแต่ตามไปดูพร้อมกันครับ
Essa tá quente, a parada mais pra frente. Não tá, não pende, segura mais tá quente. Essa tá quente, a parada mais pra frente. Não tá, não pende, segura mais tá
ก่อนที่เราจะไปฟังรีวิวกันนะครับ แล้วก็มาดูสเปคของเจ้า Hyperion Elite 5 กันก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วย Upper ใช้ Warp Knit ที่บางเบาระบายอากาศได้ดี เสริมด้วยการใช้เทคโนโลยี TPU เพื่อเพิ่มความกระชับ และมั่นใจในทุกการสวมใส่ Midsole นะครับใช้โฟม DNA Go ที่ทั้งนุ่ม เด้ง มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอน Speed Wall Lace Plus ที่ช่วยส่งแรงกลับทำให้คุณวิ่งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถัดมาเป็น Outsole นะครับใช้ Speed Track Rubber ที่ทั้งบางเบาและยึดเกาะถนนได้ดี โดยรวมแล้วนะครับคู่นี้ออกแบบมาให้เหมาะกับนักวิ่งที่ใส่ในวันซ้อม แล้วก็วันแข่งจริงนะครับ
มาต่อกันที่ first impression ของรองเท้าคู่นี้นะครับ อันดับแรกเลยบอกเลยว่าครั้งแรกที่ได้เห็นเนี่ยสีสวยมากๆ แล้วก็มากับดีไซน์ที่แปลกใหม่นะครับ ซึ่งไม่เคยเห็นมาในรองเท้ารุ่นไหนมาก่อนนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยพอเห็นปุ่มแล้วเนี่ยอิงก็แอบสงสัยนิดนึงว่า feel การวิ่งจะเป็นแบบไหน มันจะนิ่มเกินไปไหมมันจะยวบหรือเปล่าเวลาที่เราใช้ความเร็วใน pace ที่ต่ำๆนะครับ pace 3อะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่อิงได้เอาไปลองนะครับลงคอร์ดมาแล้วเนี่ยใช้ pace ประมาณ 3.4 3.3 บอกเลยว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยว้าวมากๆ อันดับแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่า upper ที่เราเห็นอยู่เนี่ยใส่สบายมากๆ ระบายอากาศดีมากๆ แล้วก็กระชับมากๆ feeling ของการวิ่งเนี่ยจะเป็นออกไปในแนวทางที่เป็นเขาเรียกว่า stable นั่นก็คือพุ่งและก็แน่น ตอบสนองได้ไวมากๆครับทุกคนทำให้เหมือนเรายิ่งกด pace ลงไปยิ่งสนุกมากขึ้นเรื่อยๆรองเท้าเนี่ยส่งแรงมากๆ ส่วนข้อที่ถ้าอยากจะให้ติเนี่ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับคนที่วิ่ง pace 7 pace 8เพราะว่ารองเท้าเนี่ยจะตอบสนองได้ดี แล้วก็จะพาเราวิ่งเร็วมากๆใน pace ที่ลึกพอสมควรนะครับเพราะว่ารองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าต้องบอกว่าเป็นรองเท้า super shoe ที่เหมาะสำหรับใช้แข่งขันโดยเฉพาะเลย สุดท้ายนะครับมาต่อกันเรื่องไซส์นะครับคู่นี้นะครับใส่ตรงไซส์ไม่ต้องเผื่อไซส์นะครับเพราะว่าตัวช่วงรองเท้าเนี่ยฝ่าเท้าเขาออกแบบมาให้ค่อนข้างยาวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเผื่อไซส์อิงมองว่า upper แบบนี้เนี่ยเราใส่กระชับกระชับเนี่ยรู้สึกว่าใส่ง่ายใส่สบาย แล้วก็ตรงโจทย์มากที่สุดสำหรับใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้นะครับราคา 7,990 บาท สามารถเข้าไปดูได้ที่ช็อปเลฟทุกสาขา หรือว่าถ้าใครอยากจะสั่งออนไลน์นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.lef.co.th นะ